เออไอ้เด็กจะจะไปซักไปน้ำ
อ๋อตัวใหญ่เลย
พิษแล้วมองกัน
ถ่ายไปถ่ายลงไปไปถ่ายลงไป
โยมปกติออกทำไมกูสิเก่งนี่
ก็บักใหญ่เลย
โอ้เฮ็ดข้างแน่ได้เฮ้ย
ไปจะตาย
อ๋อยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ใหญ่นะปอโต มัดตัวนั้นน้อยใหญ่เนาะ
เออป้ามันเมื่อยเอง
โอ้ใหญ่ขนาด
โอ้ย
ยังมามาถ่ายเอาไว้น่ะ
โอ้กอป้า
ปล่อยให้มันเมื่อยก่อน
โอ้สีขาดเลยได้ฮะ
ถึงยาบ่มีบ่อยู่นี่
โอ้โหโตเลยได้จามนะ
ไอ้ดิ รอไปไหมสีขาดเลยได้ฮะ
น้อยๆนึงได้
สีขาดเลยได้ฮะ
โอ้มีนิดหน่อยนึงเออ
โดดลงเอาไหมตุ๊ก โดดลงเอาเลย
ป่าเพิ่งอยากตาย โอ้ยน้อยเดียวนะโอ้ยตายแล้วโอ้ยน้อยเดียวนึงเหมือนนี่
เยี่ยมแล้ว
เวียดลงไม่เวียดตัวฮะ
ไปแม่ลงเอานะ ลุยนะ
เออเอาม่วงเอามาตูมเอา
เออ
แค่เรือน้อย
เออ ยามันหลุดแล้วน่ะ
โอ้
เดี๋ยวว่าถึกมองเลย จักถึกป่ะ
ว้าแต่เข้าเลยพวกพวกนี้
ลงแล้วนะนะพูดลงนะฟาดแล้วเลย
เห็นเห็นหมดโหดึงเข้าแคมตื้นโหดึงเข้าตื้นโห
พูดไปเฉย
โอ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เห็นบ่สายจะจับสายจูงเข้าพังคุณนะจูงเข้าตื้นโห
ดึงขึ้นรถโอ้ย
โซ่โซ่ไหม
ใช้โทรศัพท์มาถ่ายรูปนะปลาเขาเรียกไหมปลานะ
ตาย
เรียกก่อนนะ
โอ้